แก๊งเดิม แก๊งเดิม แอปเปิล มัดวี แล้วก็มีเสี่ย้ต้นด้วยนะคะ
แม่นแล ว
เสี่ยต้นอยู่ข้างหลังไป
คนอเมริกาพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ
<laughs> เออ คนอเมริกาพาเที่ยวของจริง ไป วันนี้บินกันที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เมื่อกี้นี้ใช้บริการเลาส์กันไปแล้วนะ ไปติดตามดูนะ อยากดูรายละเอียด สนามบินดอนเมืองและเลาส์นะคะ วันนี้บินกับ Air Asia นะ บินในท้องที่เอเชียและในประเทศไทยใช้บริการกันได้นะจ๊ะ จะสนุกแค่ไหนติดตามกันนะ แอปเปิล กับมัดวีเขาสั่งอาหารกันนะ
แต่จะไม่แกะจะเก็บใส่ถุงกลับบ้าน
<laughs> กินจะอยู่กับบ้านว่าอิ่มมาก
อิ่มมาก
<laughs> ใช่ไหม อิ่มจุกๆ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าบริการอาหารบน Air Asia เป็นยังไง ขอโทษที่ไม่ได้สั่งนะ เพราะว่าปกตินั่ง Air Asia จะหลับ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
ระวังนะครับ
ครับผม ขอโทษครับ หนึ่ง เอฟ ครับ
เชิญเลยครับสัมภาระไว้ช่องเปิด
ครับผม นี่ครับ เปิ้ลกับเจ๊อยู่ไหน อุ๊ย ขอเอาสัมภาระก่อน เราต้องมีหูฟัง เราต้องมีน้ำ เราก็จัดการตัวเองเล็กน้อย ค่ะ นี่ หูฟังตัดเสียง ไฟไม่น่าจะเต็มแต่เปิ้ลกับมอสวีมีคนนั่งข้างๆด้วยก็เลยถ่ายไม่ได้นะ โอเค ไม่เห็นแล้ว ที่นั่งประจำของไอนะ หนึ่ง เอฟ ไม่ว่าจะบินไฟไหนก็จะนั่งที่นั่งนี้ เพราะว่าเล็กรูมมันกว้างกว่าเพื่อน นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็เราชอบนั่งติดหน้าต่าง เพราะว่าเราจะหลับด้านนี้ ก็เลยชอบที่นั่ง F นะคะ เพลงซิ่งมาก
เอ บี ซี ฝั่งขวา ดี อี เอ็ม ฝั่งซ้ายก้าวเข้ามาเลยครับก้าวเข้ามาเลยนะครับ เชิญเลยครับด้านหลังเตรียมบัตรโดยสารนะครับผมขอเรียกไปนะครับ เรียบร้อยครับ เชิญครับก้าวเข้ามาเลยครับ
เสียมาแล้วเสียมาแล้ว
เชิญเลยครับ
เสียมาโซนปกติค่ะ ถ่ายเสียกันนะ
เรียบร้อยเชิญครับ ก้าวเข้ามาเลยครับ เชิญครับ อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนี่คือสายการบิน Air Asia ครับที่เป็นทีเอฟ
เสียมาแล้วพร้อมไหมเสีย
ดี หกสี่หก ครับ Air Asia เอฟ ดี หกสี่หกเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติคำรานเมืองญาจางประเทศเวียดนามครับ
พร้อมไหมคะเสีย หลับนะหลับนะ
ในขณะนี้เครื่องบินของเรากำลังอยู่ในระหว่างการเติมน้ำมันเพื่อความปลอดภัยโปรดและเข็มขัดที่นั่งครับหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงโทรศัพท์มือถืองดสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าตลอดการเดินทางขอบคุณครับ
พักผ่อนนะ แยกกันนั่งแยกกันนั่ง
Good morning guests, it is Air Asia Flight six four six.
ท่านผู้มีเกียรติคะ อีกสักครู่เราจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานปลายทาง กรุณานั่งประจำที่ ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง รัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บไว้หน้าที่นั่งและเปิดม่านบังแสงด้านข้าง ขอความร่วมมืองดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด และเก็บสัมภาระ
Dear guests, stow your tray table and open the window shade. Kindly switch off all your electronic devices and put it in flight mode. Thank you.
ผู้มีเกียรติครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานนานาชาติคำรานเมืองญาจางประเทศเวียดนามครับ และเรามีความยินดีที่แจ้งให้ทราบว่าเรามาถึงก่อนกำหนดเวลาประมาณ สิบห้า นาทีด้วยกัน เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีครับ ซึ่งจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่กรุงเทพมหานครประเทศไทย เพื่อความปลอดภัยกรุณาคงนั่งประจำที่รัดสายเข็มขัดที่นั่งจนกว่าเครื่องบินจะสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลง กรุณาที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะด้วยความระมัดระวังและตรวจนับสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงจากเครื่องบินครับ Air Asia พร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความคิดถึงและใส่ใจทุกเที่ยวบินครับ Because we have just landed at Cam Ranh International Airport, Nha Trang, Vietnam. The local time now is a quarter to ten, a quarter to ten A M.
ถึงแล้วถึงแล้วคำราน สนามบินคำรานนะคะ เวียดนาม เมืองญาจางค่ะ อย่างปลอดภัย วันนี้ฟ้าเป็นใจมาก ดูพยากรณ์ ดูพยากรณ์อากาศนะคะ บอกว่าจะมีฝนตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ไม่มีฝนนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมาก โปรแกรมวันนี้น่าจะได้ออกข้างนอกทันที เป็นวัน และคนตื่นเต้นอีกแล้วอุ๊ย เราจะรอ เปิ้ลกับมัดวีและเสียนะคะ
ผู้มีเกียรติคะ ขอความกรุณาตรวจสอบสัมภาระ กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ รวมถึงเอกสารการเดินทาง
ถึงแล้ว บัสเกตนะคะทุกคน กระเป๋ายาวมาใบใหญ่นะ บัสเกตต้องแบกนะจ๊ะ เย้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  วิ่ง รอเจดิ ชะโงกหน้ารอเจ๊เจ๊หายอีกแล้ว
ลงข้างหลังเร็วกว่า
เออ นี่ค่ะจะให้คนพิการนั่ง เจ๊หายไปไหน
นี่ไงเจ๊ลงมาแล้ว
เจ๊เพิ่งมา นั่งนี่ก็ได้ค่ะมีวัน
ไปไหมไปไหมโอไป
แอ้ปเปิ้ล
เลนหน้ากล้อง ดี เจ ไอ หาย
อ้าว
หลุด
เอา
โอ้
หลุดตรงไหนเอาค้นอยู่เหรอ
หลุดที่ไหน
ที่นั่งมันนั่นแหละ เดี๋ยวตามมา
เมื่อกี้พยายามใช่ไหม
บอกแล้วว่าไม่ต้องหา
เอ๋
เดี๋ยวโทรบอกก่อน
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจอกันข้างในแหละ
อ๋อตอนตอนเมื่อกี้เขาเอาออกมาใช้เหรอ
ใช่แล้วฉัน
พยายาม นี่ลงจากบัสเกตนะคะ
เลยเลยเดินเลยลูก
ตรงตอมอไม่น่าจะถ่ายได้นะ อ้าว โอ้โห
ไฮโซ จริงๆผิด
แล้วแล้วดูบรรยากาศในการกินจ้า
จริงๆผิดผิดก็ต้องอย่างนี้
Air Asia ถึงญาจาง
เพราะ นี่รูปหัวใจด้วย
นี่ ป๊าดเสีย
ไฮโซ
นี่ คนที่เขามีอาหารจาก Air Asia เขามานั่งกินกันอย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปหาเครื่องดื่มให้นะคะ
จ้า
ดีครับ
รอแป๊บนึงนะคะ <laughs> เยอะ
แต่แต่ถ้าเบียร์เวียดนามอ่ะ
จะตอนแรกจะเอามาซ้ำกันไง
ถ้าเวียดนามเวียดนามมันมีอยู่สองอันไม่ใช่เหรอคะ
เออฮาน
อืมที่มันเป็นรูปมังกรเป็นอะไรนั้นปะ
อืมนี่ไง
นี่ไงมังกร Red Horse อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็น horse ม้าม้าแดง
อันนี้ยี่ห้อที่ฉันเคยกินแล้วชอบเบาๆ มื้อกลางวัน ริมชายหาดวันแรก
แต่ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยเห็น
กับอาหารจาก Air Asia
ถูกต้องกำลังจะแกะนะคะ ว่าอาหารคืออะไร สั่งมาแล้วแหละ
อ่า
โอ้ยอ่อนดีอะเนาะ
สั่งมา
ใช่ กินกลางวันน่ะ พี่อะสิบสองกระป๋องอะ แต่มีคนขับรถนะ
ฉันฉันฉันก็ยังนึกว่าฉันจะหอบหอบ
แต่ถ้าฉันเมาเธอต้องพาฉันข้ามถนนนะ
ฉัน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 ยัง
บอกให้เจ๊หลับตาแล้วจูงแค่นั้นพี่อาร์ตไม่งั้นนะ
ฉันฉันข้ามถนนไม่เก่งนะ แกอย่าว่าแต่เมืองนี้เลยเมืองไทยกูก็ข้ามไม่เก่ง
ไม่งั้นน่ะ หนูจะโดนรถชนเพราะเจ๊นั่นแหละ
ใช่
เอาอีนี่เดี๋ยวเถอะ
เอาตรง จริงๆถ้าเจ๊จักไปจักมา
เราก็เก่งต่อหน้าเจ๊อืม
เจ๊ห้ามชักพี่อาร์ตเหรอชักหนูไปเลย
ถ้าถ้าเจ๊
ไป
ไปเปิ้ลดึง
ไปคือไป
ถ้า
เลย
เออ
เจ๊ช้าก็ถีบเลย
พี่อาร์ตพี่
เดี๋ยวพี่ชักเจ๊ให้เออ
ชักเจ๊
เดี๋ยวพี่ชักเจ๊โอเค
ระวังเจ๊ชักกลับนะ เมื่อกี้หนูออกกูจะตายอยู่แล้วกูอยู่กลางถนน
ยังไม่ได้ลงมาเลย
โอ้ ยแต่ละคน
โอ้ยขาอยู่อย่างเงี้ย เขาไปนู่นแล้ว
อืม
เขาไปกันแล้ว
อร่อยไหมเสี่ยผัดไทยตัวสรุป
อร่อยได้อยู่เผ็ดๆครับ
หน้าตาดีแอนอร่อย
แล้วเขาปรุงมาให้แล้ว
โอ้ confirm
ดีไหม
กะเพราไก่ข้าวหอมมะลินะคะกะเพราไก่นี่ไม่ธรรมดานะคะกะเพราไก่สูตรหม่อมหลวงหน่อย
อุ้ยอุ้ยแยกกับข้าวให้ อือหือ
ใครวะ
ไม่รู้ หม่อมหน่อยใคร
<laughs> ตายละ
เขาชอบมีเชฟเด็ดๆ
หม่อมหน่อย
มีหม่อมอะ
แนะนำ มีอยู่คนหนึ่งอยู่อเมริกา
หม่อมหลวงหน่อยวะ
เป็นเชฟเขาก็เอามาทำ
นี่เดี๋ยวนะคะ เออแป๊บนะคะ
ดีดีอยู่ดีอยู่
เนี่ย
ได้ยินที่น้องเขาโฆษณาหรือเปล่าล่ะ
แต่
น้องขายของเก่งมาก
ใช่ใช่แต่แบบโหมาแบบร้อนเลยเนาะต้น
น้องบนไฟอ่ะ
มี
อืมดู
ยังร้อน
คนโทรมา
สิ
เลยแน
ด้วยอ่ะ
ร้อนแบบร้อน่
ดีมากเลยที่แบบแยกกล่องอย่าง
ร้อนมาก
ใช่
ว้
เงี้ย
ว้าวว้าวว้าวว้า
าว เจ๊เจ๊ลาดเลยไหม
ว
คว่ำเลยไหม
อ่ะหนูจะกินด้วยใช่ไหม
เขาให้ช้อนมาใช่ไหม
อ้าว
ให้แม่
เลิศขอชิมหมดได้
อ่าเทเลยเทเลย
คว่ำเลยเออ
ว้
นี่ไงเดี๋ยวช้อ
อันนะ
าว
นอีกอันหนึ่งยังไม่ได้ใช้เผื่อกินกินดิ
บอเอาเลย
อืม ไก่ ไก่ไก่ไก่
thank you ไปหากัดขอบคุณครับ
โอ้ยมันเลอะอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นะเปิ้ล เปิ้ลชิมดิ
อ่ะ
อ่ะเปิ้ลชิมอ่ะ
แอปเปิล
นี่อันนี้ของพี่อาร์ต
ได้
แอปเปิล อ้าวตักให้พี่อาร์ตชิมด้วย
พี่อาร์ต
ไม่กินก่อนเลย เดี๋ยวพี่กิน
หม่อมหลวงหน่อย
ไม่หนูจะชิมหนึ่งคำ
อ่านี่ไง
สูตรหม่อมหลวงหน่อย
รีวิวหน่อยสิหม่อมหลวงหน่อย
หม่อมหลวงหน่อย
หม่อมหลวงหน่อยโดยหม่อมหลวงเปิ้ล หม่อมน้อยแอปเปิลว่าไงคะ
เหมือนกินกะเพราอเมริกาค่ะ
<laughs> กินกะเพราอเมริกาคืออะไรไม่แซ่บหรอ
ไปได้กินตอนไหนวะผัดกะเพราอเมริกัน
หมายถึงแบบพูดพูดเล่นว่ากินตามร้านอาหารไทย
หนูไปได้กินตอนไหน
อ๋
ไงที่แบบว่า
อ๋อ
อ
อ๋อรสชาติอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
อ่า
กระดกเบียร์เข้าไปเดี๋ยวก็อร่อยเองแหละ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
นี่เราอยู่ในบรรยากาศเวียดแท้ๆนะเนี่ย
ดีจังเลยไม่ไม่ร้อนอ่ะไม่มีอ้าวอ่ะเนาะ
อืม ใช้ได้ใช้ได้ไม่ไม่หวานโอเคแล้วล่ะ
อืมไม่หวานก็โอ
อร่อยอยู่ค่ะพี่
อืม
เคแล้ว
พี่อาร์ตต้องลอง
ออกเค็ม ออกเค็มมากกว่าหวานแต่ก็มาหวานปลายเหมือนกันว่ะ
อืม
นี่ไงนี่ไงเปื้อน
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกพี่อาร์ต
นี่ ฮะ
มันเปื้อนใช่ไหมมันเลอะเพราะว่ามันมันมันเอียงไง
ทำไมเปียกลงที่เปิ้ลอ่ะ ชิมอันนึงนะน้องให้ชิมก็ชิม
อ่ะแอปเปิล
นี่อะไรวะ
ผัดไทยหนูเป็นคนสั่งผัดไทยแ
อืม
เออไม่เพิ่นเพิ่นไม่กินกุ้ง
ล้วเดี๋ยวหนูให้พี่อาร์ตด้วย
อ่ะกินสองคำก็ได้อ่ะเฮ้ยก็แซ่บอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียด
ได้อยู่ได้อยู่
เปิ้ล
ผัดไทยอะไรอ๋อ
เปิ้ล
ไม่เอาไม่เอากินคำเดียว
นี่ขนาดเอามากินริมหาดนะก็โอเคนะ น้องโฆษณาขายบนเครื่องแบบเก่งมาก
พูดเก่งเนาะ
ขายของแบบแล้วพี่เปิดดูเมนูนะในเมนูอ่ะเมนูเดี๋ยวนี้เล่มเบ้อเร่อเนาะ
อ้าวเหรอมีหลายอย่างใช่ไหม
เกือบซื้อเกือบซื้อยาดมกับยาหม่องแล้วนะ
ป้า ด น่ะ
จริง
เมนูเล่มใหญ่มาก
แพ็กเกจมันน่ารักด้วย
เฮ้ยใช้ได้ป่ะพี่อาร์ต
แล้วเขาขายชานมใช่ไหมชานมอะไรก็ไม่รู้น่ะร้อยหนึ่งเออ
อ่าอ่าเป็น signature เขาอะใช่ไหม
เราไม่ใช่สายหวานไง
อืม
อืม
ผัดไทยอร่อยมันเผ็ดเผ็ดแซ่บดี
อร่อยไหมเปิ้ลอุ้ย
นี่หัวใจด้วยนะ
ใช่
เอาไปให้พี่อาร์ตดู
เป็นหัวใจด้วยเมื่อกี้ถ่ายของพี่ต้นละ
เสื้อเสื้อนี้ แต่แต่เห็นบอกที่ซื้อจากอเมริกาขายคุ้มแล้วเนี่ยใช่ไหม
อร่อย
เปิ้ลถ่ายรูปกับ lobster กันจริง
เอาแล้วเขาเขาได้มาแล้วเหรอ
อ๋อไม่ใช่เขาถ่ายรูปกับคุณยายอ๋อ
แม่
ไม่เอาแล้วแม่ อิ่มจริงไม่ไหว
แม่ลองชิมผัดไทยดูดิ
เรื่องขิงนี่ถนัด มีน้ำเปล่านะ นี่ผัดไทย
อุ้ยฝนฝนลงแรงแล้วนะเนี่ย
บรรยากาศดีกว่ากินบนเครื่องอีกนะเนี่ย
ไม่แรงไม่แรง
รีบรีบเคลียร์
อืมผัดไทยอร่อย
เจ๊ระวังเมานะ
ผัดไทยอร่อย
ไม่ได้ไม่ได้
มันเผ็ดเผ็ด
อร่อยอร่อย
อืม
มันปรุงรส
หนูชอบ
ปรุงมาเสร็จ
มาแล้ว
ผัดไทย
เลย
ใช่
อ่ะอีกครั้งมา
คือถ้ามีพริกป่นนี้จบเนาะ
ใช่แต่แต่นี่มันแต่แต่แต่อันนี้ก็ก็เผ็ดแล้วนะ
ก็อร่อยแล้วนะ ก็แซ่บแล้วนะ เฮ้ยอร่อยว่ะ
หนูคิดหนูขี้ติอ่ะ
อร่อย อร่อย
ขอให้ได้ตินิดนึงขอให้ไม่ได้ไม่ติไม่ได้ติขอให้ได้เติม
ปากมัน ปากมันเป็นระดับเชฟไปแล้วอะปากมันแบบ
มันขอให้ได้เติมเลยพี่เอารสแบบบ้านๆไง
อร่อย ผ่าน
ห่าน
มีรสกุ้งแห้ง มีรสอะไรเต็มแบบในนั้นเสร็จเลย
หนูนึกว่าเรียกหนูว่าห่าน
<laughs>
ห่านแปลว่าอะไร
ห่านทองไง
ห่านทอง
อ๋อ
นามสกุลห่านทอง
ห่านเอ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เจ๊หมูอ๋อ
อืม
กุ้งแห้งตัวใหญ่
เจ๊โอเคป่ะ เจ๊นั่งในร่มได้
ไม่โดนเลย
พอ
ไม่เอาเหรอ
มาถึงได้นั่งชิลริมทะเลนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
เออ
นะ ชิลมากเนี่ยฝนหายละ
จริงๆ ที่มาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะก็มาแค่นี้แหละแบบว่าเออ
ใช่ไหมล่ะก็มาพักผ่อนน่ะ
มาหาอาหารซีฟู้ดอร่อยอร่อยกิน
แต่แต่เสียโดนแย่งไปหมดแล้วตะกี้เมื่อกี้มีกุ้งมังกรมาแต่ว่าโดนคนอื่นตัดหน้าไปหมดแล้วเสีย
โอ้ยเดี๋ยวตอน เดี๋ยวรอตอนเย็นมาอีกเยอะ
เนาะ
เดี๋ยวคุณป้าเขาต้องมาแข่งกันตัดราคากัน
นี่วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะครอบครัวเวียดนามเขามาเที่ยวเล่นกันนะนี่ ครอบครัวนี้เขาก็เอาคุณแม่มานู่นเดินไปนู่นแล้ว นี่ ดีนะ ทริปสบายๆชิลกันไป
แต่คนก็ไม่เยอะเนาะหรือว่าเขาไปอยู่หาดอื่นกัน
มันเป็นหน้ามรสุมหรือเปล่าเธอเขาก็เลยแบบ อย่างว่านะพยากรณ์อากาศมันบอกว่ามีฝนไงแต่นี่เราก็โชคดียังไม่เจอนะทีนี้วันพรุ่งนี้จะได้ไปวินเพอร์หรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันนะนี่วินเพอร์อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
อย่างวะ
ก๊อกสองมาแล้ว เด็กเดินเบียร์
เบียร์หอยหาหน่อย
เด็กเอ็นประจำกลุ่มค่ะ
โดยโดยห่านทอง
เบียร์หอยเบียร์หอย
บายห่านทอง
น้องเป็นเด็กเอ็น
หาหน่อย
อ่ะทำไมไม่
ประจำ
บายห่านทอง
ทำไมไม่เอายี่ห้ออื่นมาลองมั้ง
อ่อนๆไง เอาอย่าปนเลยมีมีเวลาอีกสามวันเสีย
อ่อนดี
อ๋อเหรอ
ใจเย็นๆเสียมีเวลามีเวลาสามวัน
เบียร์หอย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืมเสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ ถุงนี้เราเก็บไว้ใช้
จ้ะ เป็นถุงนี่ไงใช่กันฝนกันอะไรได้อยู่
ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเราเก็บไว้ใช้ใส่เสื้อผ้าใช้แล้วหรืออะไรก็ว่าไป เจ๊ชิมหน่อยไหม
อ่ะเปิ้ลเปิ้ลแกะอันเดียวก่อนเปิ้ลแกะอันนี้แกะอันนี้เออแกะอันนั้นอ่ะชิมก่อน ลองดูซิเบาๆเป็นยังไง
อืมอ่ะ
เบาๆคือเบาๆเจ๊ เอาเบาไม่ใช่แรงๆ
ก็ได้อยู่นะ
ใช่ไหม
รสชาติคล้ายไอ้นี่ของบ้านเรา
สิงโต
ไม่อ่อนกว่า ไม่ขม
เออไม่ขม
แต่มันกลิ่นจะคล้ายๆน้ำผึ้งอ่ะ คล้ายๆสิงอ่ะ
ละมุนอ่ะ
อืม
ก็โอเคอยู่
ละมุนหมดนะอารมณ์เนี้ย จะแม่ละมุนได้ยังไงนั่งบรรยากาศสักขนาดนี้
ชิลชิลอ่ะมา
แก
ชิลจะตาย
เราน่าจะทำแบบพี่อาร์ตนะ
ใช่จะได้นั่งสองคนสบายสบายเธอจะเบียดกันทำไม
เอาดิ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 
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะพี่ เดี๋ยวหอย
น้องแรงดีน้องก็จัดไป
รู้สึกว่าใส่รองเท้าผ้าใบไม่เปื้อนเท่าใส่รองเท้าแตะ
ก็เปื้อนอยู่
ทรายเข้าเหรอ
เนี่ยเนี่ยเข้าเต็มเต็มเลย ม่วนแต่เนาะ
ม่วนด
เด็กน้อยเนี่ย
ีนี่
อ้าว
อะไรโย เย่
อ่า พอได้เบียร์แล้วไม่ทำงานแล้วน้องหนูวะ
ใครไม่ม่วนเราม่วนใช่ไหมเปิ้ล
ต้องใครบ่ม่วนเขาม่วน
ม่วนกา ขอจิบน้ำเปล่าก่อนนะคะ
จริงๆวันนี้เราควรจะไปวัดไปอะไรแล้วนะ
เอาแรงๆวัดเราต้องไปด้วยหรอ
เอาไปขอพรไปขอพร
เราต้องไปปราสาท เออว่าเรายังไม่ได้ถ่ายรูปทำงานเลยเนี่ย
วันนี้เราชิวๆ
ควรจะได้บทความสักเรื่องนะ
เอาเลยแม่
เขียนบทความด้วยนะอยู่ในหนังสืออยู่ในนิตยสารนาฬิกานะไม่ได้ส่งเรื่องเข้ามาหลายหลายตอนแล้วเพราะว่ามัวแต่ถ่าย
อ๋อ
YouTube นี่แหละ
จริงเหรอแล้วเขาไม่ว่า
จริง
อ่านตลอดนะเวลา
เหรอ
ไม่เขาก็มีคนสลับไง
แม่แม่โพสอ่ะเออเวลาอะไรนะ
คือดิ
เอาเหรอ
Goodbye มัมมัม
มัมมัมเก่งมากเก่งมากกู๊ดบอย
มัม เก่งมากเก่งมาก Good boy Good boy มัมมัม
อย่าช้าเสียอย่าช้า
มัมมัมเก่งมากเก่งมาก Good boy
มีกองเชียร์แล้ว กองเชียร์
มันเป็นหมา
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เปลี่ยนเพลง
ควรจะเชียร์กินข้าวหรือกินวิตามินไหม
อ๋อเหรอ
นี่หมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยอยู่ในถุงขยะแล้วนี่